สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวีโก้นะฮะ ก็นี่ครับ วีโก้รางไฟฟ้าแต่ว่าตัวนี้เป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหน้าแชมป์นะฮะ โฉมสุดท้ายแล้วกัน นี่จากอินเตอร์นะฮะ เป็นงานได นี่ฮะ จะตัดแบบ เนียบๆหน่อยอ่ะ เนี่ยครับรางไฟฟ้าสังเกตนี้3ปลั๊กเหมือนที่เคยบอก อินเตอร์เรียบร้อยเทอร์โบคันนี้ใช้เป็นปาก44นะฮะ เป็นเสื้อกลาง04ใส่กรองอากาศด้วย เอาตัวเช็คโค้ดมาเสียบดูไอ้นี่หน่อยดิ ดู MAF นี่นะฮะ เคยใส่กล่องกันนี้แบบที่เราไป หัวฉีดมีแล้วเป็น VN บวก เดี๋ยวไปฝาโปร่งก่อน ดู MAF หน่อยว่าต้อง
น่าจะไม่นะมันเริ่มติด
ทำอะไร ดูให้หน่อย เพื่อความชัวร์ โอเค ยืมขาจับพี่เขาเลยดีกว่ามั้ง นี่พี่ก็มีไฟมีอะไรให้พร้อมเลย
หา OBD ไม่เจอหรอก
อยู่บนที่ล็อกเบรกมือไอ้ที่ล็อกนั่นน่ะ
ไม่เขาเอาออกไปแล้ว
อ๋อต้องก้มหาแหละมึงจะเทพเกินแล้วถ้าเขาถอดออกแล้วอะ
นี่ไงไม่ใช่
รอสักครู่นะฮะ
โอ้
เล่นดังๆอะไรเบาไปเราอ่ะ ไปดู feel การวิ่งก่อนนะฮะ เทอร์โบอินเตอร์ เป็นตัวเพิ่มความแรง ก็คือเทอร์โบ อินเตอร์เป็นส่วนหนึ่งองค์ประกอบหนึ่ง ถามว่าส่งผลให้มันแรงไหมก็ ให้มันคงที่ดีกว่าให้มันเสถียรดีกว่า แล้วก็มีหัวฉีดด้วยอันนี้เพิ่มแรงม้าแรงบิดเลยแล้วก็เครื่องเงียบ หัวฉีดนี้เป็น GDX ใช่ไหม
GTX
โอเค เทอร์โบ XKS นะครับคันนี้ แล้วก็ คลัตช์ไม่รู้มียัง
น่าจะมีแล้ว
น่าจะไม่เหลือแต่เขาทำใส่เทอร์โบใส่ไอเนี่ยเพราะว่าคลัตช์เดิมมันเลื่อนแต่โบเดิมแล้วรุ่นนี้ แรงครับแป๊บ เห็นบางมันนัดก็นึกขึ้นได้
ผมก็นึกขึ้นได้ ผมก็นึกขึ้นได้
มีวัด boost มาแล้วคันนี้คิดว่า boost ประมาณไม่เกิน45
ผมว่า45
ไอ้เฮียมึงก็ทายคล้ายๆกูดิมึงก็ต้องทายให้มันฉีกออกไปดิ
ผมว่าบู20อันนี้
มึงก็เกินไป
เอาก็มันก็ต้องขายกันนะมันโบเรามันดีอ่ะมันก็ต้องประมาณ40 45
มาทายเหมือนกันจะทายกูจะทายทำไม
50อ่ะ
เฮ้ยเยอะไปเปล่า
โอ้ยโบเราดีอยู่แล้ว
ลดลงมาหน่อยนึงดีกว่าเดี๋ยวขาด รอรอบหน่อย อยากจะแก้แม็ปจะดีกว่านี้ จะแก้อีกนิดนึง ก็ไม่หรอ ระวังควันค่อยๆแตะ ไป ไม่แรงว่ะ เยอะเหรอ
เยอะเลย
ต้องเอาเปล่า รู้ไม่ขึ้น
เอาหมดแล้ว
อะไรนะ
ในลมหมด
สายลมหลุด แล้วควันอ่ะ
มันเริ่มน้อยลงกำลังโชยๆทดสอบเมื่อกี้เนี่ย
งั้นเดี๋ยวจูนหมดหนึ่ง สายลมหลุดก็ไม่แรงดิวะ ลอง
เสียบแล้ว
เหยียบดิ ว้าวถ้าสายลมหลุดมันจะไม่วิ่ง จูนไว้อีกแบบนึงให้มันวิ่งได้ไม่ว่าหลุดหรือไม่หลุด
เสียบมานะ
เสียบกันดีกว่า
เปิดฝาโป่ง
แป๊บนึง หลุดแถวกองอ่ะ หลุดแน่นอนครับ เพราะว่าบูทไม่ขึ้นแล้วก็เซนเซอร์ map ก็ไม่ขึ้นนะฮะบีโก้ต้องใช้เซนเซอร์ map ในการอ่านค่าอากาศ อ่านแรงดันอากาศเพื่อ เอามาเป็นเกณฑ์ในการจูนแล้วก็เป็นสัญญาณที่เอาไปป้อนให้กล่องหลักว่า มันมาเท่านี้ควรจะจ่ายน้ำมันเท่าไหร่ ควรจะจ่ายน้ำมันตอนเปลี่ยนหัวเกียร์เท่าไหร่ควรจะจ่ายน้ำมันตอนสับเกียร์เท่าไหร่อะไรแบบนี้มันก็จะมีเทคนิคการจูนหลอกจูนหลบจูนเพิ่มจูนลดที่เซนเซอร์ map ได้ด้วย แต่ถ้าเป็นกล่องพ่วงเราจะไม่ได้จูนเซนเซอร์ map โดยตรง คือเปลี่ยนเทอร์โบจะไม่ได้จูนแต่ถ้าเทอร์โบเดิมมันได้จูน เปลี่ยนเทอร์โบใช้ในการจูนหลอกกด boost อะไรพวกนี้เอา แล้วก็ ใช้ค่ามันเนี่ยมา calibrate เข้ากับโปรแกรม เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยต้องมีสัญญาณอ้างอิง เหมือนกับผมอะจะทำงานอะผมก็ต้องมีเวลาอ้างอิงว่าเอ้ยเราต้องทำงานกี่โมงถึงกี่โมง ก็เหมือนกับเซนเซอร์ MAP เนี่ยที่ว่า มันจะวัดว่าลมเข้าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ก็จะมาอ้างอิงอยู่ในโปรแกรมจูนคนจูนจะรู้ดีตรงนี้ ซึ่งท่านผู้ชมไม่รู้ว่าผมจะค่อยๆสอดแทรกไปคลิปนี้คลิปหน่อยก็ฝากดูฝากจำไว้แล้วกัน แล้วก็ คลิปต่อไปก็จะมาบอกเรื่อยๆ บางคนดูจนจบนี่อาจจะจูนเองเป็นแล้วนะ เฮ้ยใส่ยากขนาดนั้นเลยเหรอบัง เดี๋ยวพาไปดูบังกัน
มีค่าน้ำมันเครื่องมันลื่นเดี๋ยวมันก็ลื่นหลุดอีก
อ๋อ เดี๋ยวมาดูหน่อยดู สายเข้า ตัดให้จริงก่อนนะครับ
น่าต้องเปลี่ยนสายลมใหม่
มันลื่นหมดเลยใช่ไหม เท่ากับว่าตอนนี้สายลมติดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก็จะหลุดแล้ว
ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่าเสียบไปแน่นแล้วแน่นสุดแล้ว
ดูความดีๆแล้วกัน ตรงนี้สักเกียร์ก็ได้มั้งเนี่ยเดินมาโว้หมดเลย น่าจะหลุดแล้ว มันเป็นไง
กำลังมีชุยๆหน่อยๆ
โอ้45เป๊ะเลยแต่พอสับ4ปุ๊บเหมือนสายลมหลุดอย่างเงี้ย เดี๋ยวจูนแบบว่าการสายลมหลุดไปก่อน
จริงๆโหมด2น่าจะเพิ่มได้อีกหน่อย
แต่ว่า เพิ่มอีกหน่อยฮะ เอาไปยัง พออีกที นะ
ได้
ขนาดสายลมหมดแล้วเนี่ย รู้30กว่าเอง วีโก้แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วใช้ยาวๆเลย อินเตอร์เดิมมันร้อนชอบแตกชอบรั่วก็ย้ายมาแม่งข้างหน้า แต่อย่างคันก่อนหน้านี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้อันนั้นอยากย้ายมาข้างหน้าแต่ว่ารถเดิมมันไม่สมบูรณ์ ก็เลยไม่ได้ย้ายแต่ว่าจบ ลูกค้าก็โอเคนะฮะ ตั้งงบไป50,000ใช้ไปแต่46,000
500
46,500แต่ว่าได้ใหม่เกือบหมดอ่ะ
happy
ฝา วงครอบวาล์วที่มันแตกๆซึมมาคือไม่ต้องมานั่งลุ้นอ่ะ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาเปล่าวะ
ทำไม่ได้
เฮีย ปาเจโร่คันนั้นก็มาเปลี่ยนชุดสายพานนั้นก็โอเคไม่ได้ถ่ายคลิปเหมือนกัน แล้วกูรถบำรุงเปลี่ยนชุดสายพานหน้าเครื่องแท้ทั้งหมดนะฮะ ล้างคอยดีแล้วพวกนี้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็แค่นี้พอแล้ว แรงกว่าเดิมเยอะมาก เทอร์โบนี่เริ่มต้นตั้งแต่ตัว 9,900 ก็แรงแล้ว
ใช่
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสำหรับวีโก้ก็ประมาณนี้ครับ ควบคุมด้วยกล่องกับ remap นะฮะแล้วก็ ภายนอกก็ที่ทำให้แรงก็จะมีเทอร์โบกับหัวฉีดครับส่วนอินเตอร์ก็ไว้รองรับเทอร์โบส่วนคลัตช์ก็ไว้รองรับความแรงแค่นั้นเอง นะตัวที่ทำให้แรงหลักๆก็คืออย่าลืมเทสแกนวางแล้วก็เสียบของเดิมคืนเขาด้วย ตัวที่ทำให้แรงหลักก็จะเป็น อะไรนะเทอร์โบกับหัวฉีด ดูสายลมหลุดกัน นี่
ตอนแรกมันต่อกองมาผมก็เลยถอด เนี่ยหลุดที่แมปอีกแล้วมั้ง
ล้างแล้วก็เปลี่ยนท่อยางใหม่หมดเลย โอเคฮะนี่ก็คือวีโก้ นี่ก็คือ D4D นะฮะ มันก็จะเป็น Ford นี่จะเป็น Isuzu นะฮะ Isuzu จะเยอะหน่อย Ford ก็2คันนะนั่นก็ Ford สีส้มนี่ก็ Ford สีส้ม นี่ 1.9 1,020 อันนั้น 2,500 นี่ 3,000ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน โอเคฮะก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดี